ยังอยู่ในเรื่องของน้ำนะคะ ปัญหาน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงหน้าแล้งถือว่าเป็นปัญหาของเกษตรกรในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สร้างความเสียหายจำนวนมาก โดยเมื่อก่อนนั้นต้องอาศัยน้ำจากเขื่อนของจังหวัดใกล้เคียง มาผลักดันน้ำเค็ม แต่ว่าสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่เป็นอ่างเก็บน้ำแห่งแรกของจังหวัดปราจีนบุรี จะช่วยให้ปัญหาน้ำทะเลหนุนสูงนั้นลดลงไปได้ค่ะ ติดตามการแก้ปัญหาน้ำเค็มของจังหวัดปราจีนบุรีจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
กระชังปลาที่เลี้ยงไว้ในแม่น้ำปราจีนบุรีหมู่หกตำบลบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีต้องประสบปัญหาน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงหน้าแล้งเป็นประจำทุกปี ชาวบ้านที่นี่ระบุว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัญหาน้ำทะเลรุกพื้นที่น้ำจืดพื้นที่การเกษตรหนักสุดในรอบ สิบห้า ปีและมีระยะเวลานานกว่า สี่ เดือนจากปกติประมาณ สอง เดือนทำให้ปลานิลปลาทับทิมที่เลี้ยงไว้ติดโรคและตายเกษตรกรทำได้เพียงคอยสังเกตอาการปลาและให้ยารักษาโรค
เดือดร้อนอ่ะพวกคล้ายๆเดือดร้อนอ่ะ ไม่มีน้ำใช้บ้างแล้วก็ พวกเลี้ยงปลาก็เดือดร้อนปัญหามันเยอะเค็มจัดปลาตายปลาอะไรพวกนี้เนี่ย ครับ โอ้ผมเลี้ยงปลากระชังมาสิบกว่าปีแล้ว มันก็ทุกปีมันจะไม่มากไม่หนักถึงปีนี้ปีนี้หนักมากเลย เมื่อก่อนนี่ก็ได้เขื่อนอะไรอ่ะป่าป่าสักชลสิทธิ์หรืออะไรที่นครนายกอ่ะช่วยผลักดันมาแต่ส่วนมากจะไม่มาทางนี้อ่ะ ผลักตั้ง มันจะลงทางบางแตนอ่ะผลักออกไปทางโน้น ก็ช่วยได้
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในจังหวัดปราจีนบุรีต้องประสบปัญหาน้ำเค็มรุกน้ำจืดและขาดแคลนน้ำใช้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตเพราะจังหวัดปราจีนบุรีไม่มีอ่างเก็บน้ำจำเป็นต้องขอน้ำจากเขื่อนในจังหวัดใกล้เคียงมาช่วยอย่างเช่นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือแม้แต่เขื่อนขุนด่านปราการชน
ในอดีตปราจีนจะเจอน้ำท่วม หรือน้ำแล้ง และก็น้ำทะเลหนุน โดยเฉพาะ สามสี่ ปีให้หลังมานี้ปัญหาจากน้ำแล้งและน้ำทะเลหนุนเป็นอย่างรุนแรงมาก ขณะนี้น้ำทะเลหนุนขึ้นมาจนกระทั่งจะถึงอำเภอศรีมหาโพธิ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอมีอ่างตัวนี้มาจะช่วยมาก นี่คือในส่วนของปราจีนได้แน่ๆสองส่วน
การสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจะช่วยให้ประชาชนในจังหวัดปราจีนบุรีมีแหล่งน้ำจืดที่จะผลักดันน้ำทะเลในช่วงหน้าแล้งและสามารถใช้แหล่งน้ำจืดแห่งนี้ทำการเกษตรและยังส่งผลดีต่อจังหวัดใกล้เคียงเพราะไม่ต้องส่งน้ำมาให้จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อแก้ปัญหาน้ำเค็มและการขาดแคลนน้ำ